ถึง สัมภเวสีทั้งหลายที่อยู่ในสิ่งสถิตในป่าต้นแสงของเราที่นี้ที่ข้าข้า ถวายเครื่องปริกรรมบูชาหรือว่าเครื่องบวงสรวง
ตาสติเกยมุนีวัจนังสาทโอมิสุนันตุ ธัมมสวนกโร
ถูกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกให้เนาะเดี๋ยวเชิญที่ว่าได้ครับเนาะ
ในงานวันนี้ ก็ขอบคุณท่านผอ.ที่ได้นำนักเรียน
มันมีทั้งเรื่องของการดูแลโดย จารีตประเพณีความเชื่อนะครับแห่งด้านหนึ่งก็จะมีการดูแล
อ่าทีมงานเอา เอารางวัลมาแจกให้น้องเขาหน่อย
น้ำอิงตอนล่างเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรทำไมถึงเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของเรา
เราก็คาดหวังว่า เราจะได้ประกาศเป็น แรมซาไซต์อีกไม่นานนะคะ
พื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำอิงตอนล่าง อัตลักษณ์พิเศษหนึ่งเดียวของประเทศไทย พื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำอิงตอนล่างเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำประเภททาลุสติน เป็นพื้นที่ลุ่ม ชื่นแฉะหรือหนองน้ำพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลาหรือบางฤดูกาล มีความลึกไม่เกินสองเมตรและมีพืชน้ำปกคลุมมากกว่าร้อยละสามสิบของผิวน้ำ ความสำคัญและเป็นอัตลักษณ์พิเศษ หนึ่งเดียวของประเทศไทยคือ หนึ่ง มีต้นไม้ที่โดดเด่นคือต้นสุมแสงต้นข่อยต้นหัด เป็นไม้ทนน้ำท่วมขังอันเป็นอัตลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นมีลักษณะเฉพาะพบเห็นได้ยากในพื้นที่ป่าชุ่มน้ำมีชนิดพันธุ์พืชอย่างน้อยสามร้อยชนิด สอง พื้นที่ที่มีความสำคัญระหว่างประเทศสำหรับการอนุรักษ์ความหลากหลายของชีวภาพ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดชนิด ในจำนวนนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหนึ่งร้อยสามสิบสี่ชนิด พบว่า สัตว์ที่มีสถานภาพความเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์และเกียบอยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์เช่น ลิ่นชวา งูจงอาง นกใหญ่ธรรมดาและเต่าปูรู เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกประจำถิ่นและนกอพยพกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ชนิด สี่ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลา แหล่งอาหาร แหล่งวางไข่ ฟูมฟักตัวอ่อน หรือเส้นทางอพยพสำคัญของปลาในแม่น้ำอิง และแม่น้ำโขง สองร้อยแปดสิบสอง ชนิด ห้า เป็นแหล่งสนับสนุนการผลิตน้ำประปาของชาวบ้าน สิบเอ็ด ตำบล สี่ อำเภอ ในกลุ่มน้ำอิงของจังหวัดเชียงราย เราประชาชนลุ่มน้ำอิง ขอประกาศเนื่องในวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ให้ พื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำอิงตอนล่าง เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ อัตลักษณ์พิเศษหนึ่งเดียวของประเทศไทย ตามฉันทามติของ ชาวบ้านผู้ให้ใช้ผู้ได้ใช้ประโยชน์และร่วมกันดูแลรักษาผืนป่าริมน้ำมาอย่างยาวนาน และขอประกาศย้ำถึงเจตนารมณ์อันเป็นหนึ่งเดียวกันว่าเราประชาชนในลุ่มน้ำอิงขอยืนยันและจะขอร่วมผลักดันการขึ้นทะเบียน พื้นน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำอิง ตอนล่างสู่แรมซาไซต์ พื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อชีวิตพื้นที่แห่งความหลากหลายและความยั่งยืน สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณพื้นที่ชุ่มน้ำป่า บ้านป่าข่าตำบลป่าตาลอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายขอขอบคุณครับ
ครับ